ໄວໄດ້ຕິດຕາມທີ່ໄຫນແຫຼະ. ປາກແຕກເລີຍ. ມື້ນີ້ເຮົາໄປທ່ຽວກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ມາຄົບທີມງານ ມາກັບ
ทำอะไรอยู่ FC น้องไซ ทางไปเขื่อนนกขุมลีเนาะพี่น้อง
ນີ້ກໍຈະຄືເຂື່ອນກັນດອນນັ້ນເອງເນາະ.
ຕອນນີ້ເຮົາມາຮອດເຂື່ອນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ເຂື່ອນນົກຂຸມລີ. ທີມງານເຮົາມາສີ່ຄົນພີ່ນ້ອງ ຊິຫາເກັບຫອຍ ຫວ່ານແຫພີ່ນ້ອງ. ແຊມອງ ເຫັນບໍ່ຫອຍ? ຫອຍຫຼາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ຫາເກັບຫອຍແຫຼະຕົ້ມ.
โอเคยัง
โอ้บรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้อง เขื่อนบักใหญ่หนึ่ง
ไปมาดู
กว้างใหญ่ขนาด
กกมาเอียงกกมากว่า
บรรยากาศโคตรดีพี่น้องเอ้ย ซื้อเบียร์มากินนั่งกินแคม เอาเรื่องอยู่เด้ อุปกรณ์ คนหนึ่งตึกเบ็ดเลยเนาะ
หิวเข่าอยู่กู
ตอนนี้หิวข้าวแห้งเลยพี่น้องสิหาหลาก่อนหลาอาหาร เขตบริเวณเขื่อนนี่หากินยากเนาะพี่น้อง
ฮะ
หากินยากกว่า มันน้ำมันกว้าง มีไปหาเลาะเก็บหอยพี่น้องเลย <coughs> มากะหอยพอมีให้เก็บอยู่
กัน
ก็บ่หลายดอกพอได้เก็บ พี่น้องเอ้ย พอเลยได้ ตกคืน หาเบิ่งจุดหว่านแหก่อน
แนวนั้น
อ๋อทีมงาน <laughs> เฮ็ด เขาให้ขี่คนเดียว
มึงอาจจะ
กูบ่ไป
<laughs> ทีมงานเขา
ขี่ไปหวานแฮ
กูบ่ไปที่กูเนี่ย
พอแพ้เนาะ
กูเฮ็ดจอกูคือกูมันสิเป็น ทีมกูอยู่กลางที่กูให้ ไปไม่พาย
เต้ไปวานเลยติ
นักแล้วยังจมได้
ใช่
บ่จมบ่เจอดอก
บ่เกี่ยวดอก
กูสิไปสองคนกู
อย่างหมอก
ฮะ
คือหมองกันยังมี
โอ้บรรยากาศโคตรดีเลย
อันใดเขาใส่ เบ็ดมองอีสัง
บ่เป็นเอาเว้ย มันทำน้ำหนักบ่ได้น้ำหนัก
มันได้ เจ้าไปอยู่บนตื่นกันนะนี่แหละเนาะ โอ้ให้สามคน
สามคนผ่าน ปานนั้นว่าหมู่พายเป็นบ่ตัวหัวเพิ่นก็บ่เป็น
เบิ่งเด้อ <laughs> คนสิปีนเด้อ
บ่ปีนนะเอาขึ้นบ่ซองตีตีนนั่นเอาขึ้นเบื้องเดียวมันก็นักเบื้องเดียวหั่นนะ
<laughs> ควายเอ้ย
บ่ได้เลย น้ำหนักบ่ได้
ไปชิมของเขาได้เขาด่าหัวเขาได้
ได้ว่าหอย
ได้หอยสี่หาโต้พี่น้องเอ้ย
มื้อนี้คือสิบ่มาเนาะทีมงานเราบ่มาผู้หนึ่ง
เขาขาดทีมงานเป็นหลายคนมื้อนี้เนาะ
ว่าเบิ่งเพิ่งเพิ่น บ่มีนะเบิดเขาเอา ปลอม
บ่ได้กระปะที่ว่า หื
หาปูหาปลาก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย หาปลาสิหาโต หอยก็ประมาณอยู่10กว่าหน่วย นี่จะเป็นเขตชลประทานเนาะแม่น้ำชลประทาน เขื่อนชลประทาน เพราะว่า ทางลุ่มเขาจะเฮ็ดการเกษตรเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนา หัวสวน
เก็บเบิ่งเดียวเว้ย
เอาน้ำ
กันดอดเนอะ
เขื่อน
จะดามเขาลงทางไหนวะ ทางนั้นเนาะ
เข้าลงทางตีนคันไดเนาะมันจะลาม เดี๋ยวก็สิเดินทางกลับแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก
บ่ยังไล่บ่ได้ยัง
นี่ละ
อันบ่บอกพี่น้องหันบ่ได้บ่ ห่วย ขึ้นแล้วนะ
ถ้ามีหลายกับพี่น้องบ่อยากเบิ่ง
เพิ่นพี่น้องเพิ่นไล่
บรรยากาศนี่เหมาะกับ การมาพักชิลๆเนาะ
อีได้ก็พี่น้องเอิ้น
อันนี้ทองหย่อนก็มีแต่พี่น้องเพิ่นหมดเลย
น้ำกับพี่น้องเพิ่น ห้อยนี่ก็ได้12หน่วยพี่น้อง
โอ้แถวนี้จักมีบ้าน เป็นได้ทางเต่า พูดถูกพวก ลงเลยเว้ยลงเลย เดินทางกลับพี่น้อง ทางประเทศลาว